สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมวันนี้วันที่ สิบสาม นะครับ เดือนตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ผมมีมีดมาแบ่งปัน สาม เล่มนะครับผมจะเป็น เหล็ก บาเลื่อยหนึ่งเล่มนะครับ เล่มนี้เล่มแรกนะครับ นี่ในราคาพิเศษนะครับ เหล็กบาเลื่อยนะครับ บาเลื่อยยนต์ บาเลื่อยโซ่นะ ด้ามเป็นเขาควายปิดท้ายด้วยไม้พยุงนะครับ ฝักจะเป็นไม้ประดู่แดงนะครับ เล่มนี้นะครับผม นี่จะเป็นมีดแคมป์นะครับ นี่ เล่มนี้ก็จะขัดขาวเงากระจกทั่วใบนะครับ เป็นมีดแคมป์ ปิ้งนะครับ ความยาวของมีดนะครับ เล่มนี้ความยาวอยู่ที่ เก้า นิ้วนะครับ อา แปดจุดเจ็ด นะครับ ถึง เก้า นะครับ สันหนาอยู่ที่ ห้า มิลนะครับ สันหนา ห้า มิล ด้าม หก นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดหก นะครับ ความกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้ว สันหนา ห้า มิลนะครับ จะเป็นร่องของ เลื่อยนะ เลื่อยโซ่นะครับ นี่ ร่องโซ่นะครับ ขนาดเงากระจกทั่วใบ นะครับ เล่มนี้ก็เปิดราคาที่พิเศษนะครับ วันนี้นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เหล็กบาเลื่อยนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สำหรับเดือนพิเศษนะครับ ใกล้จะถึงส่งท้ายปีเก่านะครับ รับไปดูแลในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม เล่มนี้รวมทรงนะครับ ขัดเงากระจกทั่วใบนะครับ ใช้แคมปิ้งนะครับ สังสรรค์งานเลี้ยงสิ้นปี นะครับ น่าเก็บน่าใช้นะครับ เล่มนี้นะครับผม เหล็กบาเลื่อยนะครับ บาเลื่อยยนต์ นี่ เล่มที่สองนะครับ เล่มที่สองนะครับ เล่มนี้จะเป็นอ่าเหล็กตรับลูกปืนนะครับ โกโยนะครับ โกโยใช้ไอเจแปนครับ ตัวนี้จะเป็น ของอ่ารถแบ็คโฮนะครับ ด้ามจะเป็นเขาควายปิดท้ายด้วยไม้พยุงฝักจะเป็นไม้พยุงนะครับ เหล็กตรับลูกปืนนะครับ เล่มนี้นะครับ เป็นทรงใบข้าวนะครับ นี่ ใบข้าวเหล็กตลับลูกปืน โกโยไชน่านะครับไอเจแปนนะครับ นี่ ขัดเงากระจกทั่วใบเล่มนี้ความยาวอยู่ที่ สิบจุด ห้า นิ้วนะครับสันหนาอยู่ที่ หก มิลนะครับตีเรียวปลายนะครับด้ามยาว หกจุดสอง นิ้วนะครับ ความกว้าง ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดหก นะครับ เหล็กตลับลูกปืนนะครับ โกโยเจแปนนะครับเล่มนี้นะครับ เป็นตลับลูกปืนของรถแบ็คโฮนะครับ วันนี้มาเปิดราคาพิเศษนะครับผม ต้อนรับ วันหยุดสิ้นปีนะครับนี่ เล่มนี้เปิดในราคา หนึ่งพัน สามร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ สนใจ สอบถามได้นะครับนี่เป็นทรงใบข้าวนะครับ งานหนักๆนี่รับประกันนะครับตาไผ่ ไม้เนื้อแข็งนะครับเดินป่าแคมปิ้งนะครับ เล่มที่สามนะครับ เล่มที่สามเล่มนี้ก็เหล็ก ตลับลูกปืนนะครับ โกโยเจแปนนะครับด้ามเขาควาย ปิดท้ายด้วยไม้พยุงฝักจะเป็นไม้พยุง เล่มนี้จะเป็นอ่ามีด ลาบ นะครับหรือดาบศอกนะครับนี่ ชมความงามนะครับนี่ ขัดเงากระจกทั่วใบนะครับ เอามาเปิดแบ่งปันนะครับ ในราคาพิเศษนะครับผมนี่ เล่มนี้มีความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วนะครับ สันหนาห้ามิลเรียวปลายนะครับด้ามยาว หกจุดสอง นะครับ กว้าง หนึ่งจุดหก นะครับนี่ เหล็กตลับลูกปืนนะครับ โกโยเจแปนนะครับตัวนี้เล่มนี้ก็พิเศษนะครับ ราคา แบ่งปัน หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับเล่มนี้ครับ สนใจเล่มไหนสอบถามมาได้นะครับผมทดสอบความคม มีประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับ ใช้งานได้จริง วางไว้บนหิ้งก็สวยนะครับใน เหล็กตลับลูกปืนจะเป็น เหล็กที่ มีโครเมียมนิกเกิลผสมอยู่มากกว่าคาร์บอนนะครับจะทำให้ สนิมขึ้นช้านะครับ เวลาเกิดสนิมจะไม่กัดผิวลึกนะครับ สนใจเล่มไหนสอบถามเข้ามาได้ครับผม